พอเราได้วิธีคิดแล้วนะคะที่เราคิดไว้4ขั้นตอน นะคะก็มาถึงวิธีทำกันเลย นะ เราวางแผนไว้แล้ววิธีคิดแล้วก็มาถึงวิธีทำ เราบอกว่าขั้นแรกนะคะเราจะหาครน.ของอะไรคะในโจทย์มี24 36นะคะเราเอา24 36เซนติเมตรเนี่ย เอาลงมาหาครน.เลย นะคะโดยวิธีหารสั้นใช่ไหม นะคะเพราะว่ามันจะชำนาญมากที่สุดใช่ไหมคะ ทีนี้24 36เราคุ้นๆเวลาท่องสูตรคูณแม่สูตรคูณแม่อะไรนะ คะที่คูณกัน นะแม่อะไรคูณกับอะไรแล้วได้24แม่อะไรได้36หารได้ทั้งสองตัว คิดได้ไหมคะเอาเลขอะไรดีคะ ถ้าจะเอาเลข4ก็ได้ใช่ไหมเนี่ย4หารได้ท่องสูตรคูณแม่4แต่ถ้าเอาใหญ่กว่านั้นล่ะจะได้เสร็จเร็วๆไม่ต้องใช้หลายบรรทัด นะคะได้ไหม ได้ไหมลูกได้ไหมเอาแม่6นะคะ6อะไรเอ่ย6คูณอะไรคะ หรือ6มาหาร24ได้กี่ครั้ง นะคะ6คูณ4เป็น24ใส่ให้ตรงหลักหน่วย6 6 36นะ ต่อไปจบหรือยัง ยังนะคะเพราะว่าทั้งสองตัวสามารถมีแม่อะไรคะสูตรคูณแม่อะไรมาหารได้แล้วก็หารต่อ นะคะเอาตัวหารแม่อะไรเอ่ย หารได้ทั้ง4และ6นะแม่2ค่ะ2 2 4 2 3 6นะคะ มี2กับ3เป็นจำนวนเฉพาะแล้วจบนะคะแสดงว่าจบแล้ว นักเรียนจะต้องหาครน.ให้คล่องนะคะในการทำโจทย์หรมครน.ต่อไปเพราะนั้นเราก็จะได้นะคะจะได้ครน.คือ วิธีการหาครน.ครน.คืออะไรลูกเป็นตัว L ใช่ไหมคะตั้งแต่ตัวหารลงมาถึงผลลัพธ์เลยเพราะนั้นจับลงมา6คูณ2คูณ2คูณ3เท่ากับ นักเรียนคูณกันนะคะนักเรียนจะเอาอะไรคูณกันก่อนนะคะถ้าเราจะจับเอา2คูณ3เป็น6ได้ไหม จับคู่ก็ได้6คูณ2เป็น12ไหมคะจับคู่ต่อไปก็12 6เท่าไหร่12 6ท่องสูตรคูณให้เก่งนะคะ72ทีนี้72เนี่ยมันคืออะไรมันคือครน.ทีนี้ครน.มันสำคัญยังไงคะ พอหา72ได้แล้วนะคะ72นี้ ก็หมายถึง ความยาวของสี่เหลี่ยมนั่นเองลูกเพราะว่าเจ้านี่คือ24เซนติเมตรเจ้านี่คือ36เซนติเมตรดังนั้นเมื่อได้ครนเป็น72 72ก็ต้องมีหน่วยเป็นเซนติเมตรเซนติเมตรก็หมายถึงอะไรคะ นะคะความยาวด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่น้อยที่สุด นะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า นะคะจะได้ว่า รูป นี่นะคะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จากตรงนี้นะจะได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะคะมี ความยาว เราเรียกว่าความยาวด้านละ นะทำให้เรารู้ว่าไอ้เจ้าพื้นที่เจ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่จะเอากระเบื้องมาปูเนี่ยมันมีความยาวด้านละ72เซนติเมตร นี่ได้จากการหาครนค่ะ